โอเคก็สวัสดีท่านผู้ชมนะครับผมวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการคำนวณค่า IV นะครับผม เขาเรียกว่าเป็นค่าพิเศษนะครับผมที่ติดตัวโปเกมอนมานะครับผม แต่ค่า IV เนี่ยมันจะไม่ยอมบอกนะครับผมไม่ทราบว่าคนเขียน โปรแกรมมันลืมเขียนหรือว่ามันจงใจที่จะไม่เขียนให้เห็นกันแน่นะครับผมก็คือไอ้ค่า IV เนี่ยมันจะเห็นแค่ภายในเกม ข้างในตัวโปรแกรมเองแหละ แต่มันจะไม่เห็นโชว์มาให้ดูนะครับผม สำหรับใครที่สงสัยว่า IV มันดีอย่างไงนะครับผมจะบอกคร่าวๆว่า ถ้าโปเกมอน CP เยอะ แต่ IV ต่ำ ต่อเวลาไปสู้กับโปเกมอนที่มี CP น้อย แต่ IV สูง มันก็มีสิทธิ์ที่จะชนะโปเกมอนที่มีค่า CV ค่า CP สูงแต่ค่า IV ต่ำได้เช่นกันนะครับผม ไอ้ค่า IV นี้มันจะเอาไปบวก กับพลังโจมตีเลือดแล้วก็ การใช้ Special Skill นะครับผม โอเค วันนี้ก็จะมาดูกันดีกว่าว่า วิธีใช้ทำยังไงนะครับผม อย่างแรกคุณก็ใช้โปรแกรม แอปพลิเคชันนะครับผม IV หรือ หาในเว็บ นะครับผมเข้าไปในเว็บดูได้นะครับผม อันนี้ผมโหลดมาจาก Play Store นะครับผม ผมไม่มั่นใจว่า มันจะของ App Store มันจะมีหรือเปล่านะครับผม อันนี้นะครับผม หน้าแอปมันจะเป็นเยี่ยงนี้นะฮะ โอเค เมื่อโหลดมาแล้วนะครับผม เข้าไปมันจะมี Start กับ Stop นะครับผม เรามาดูกันที่ Configuration ก่อนนะกัน ไอ้ตรง config เนี่ย เราสามารถปรับได้นะครับผมว่าโปเกมอนมันจะให้แสดงเป็นแบบ ไล่ A ถึง Z หรือแสดงเป็น หมายเลขในโปเกเด็กแทนนะครับผม อันนี้ผมเลือกในโปเกเด็กนะ มันง่ายต่อการดู เสร็จแล้วมันจะมีให้เลือก method ในที่นี้เลือกแบบรายชื่อต่อเวลาเลือกชื่อโปเกมอนว่าเป็นแบบ list หรือเป็นแบบ ตาราง โอเค ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับผม ปรับตามที่เข้าใจวิธี ส่วน using this app มันก็จะสอนวิธีการคำนวณนะครับผม อันนี้ผมจะกด start นะ มันจะมีปุ่มนี้โผล่ขึ้นมา ก็ โอเค เริ่มคำนวณนะครับ อันนี้ผมเอาตัว นี้แล้วกัน ตัวสไตล์นะครับผม โอเค ก็คือ เมื่อผมกดที่แอปนี้นะฮะ มันจะมีให้เลือกชื่อโปเกมอนนะ ผมก็เลือก สไตล์ อยู่ไหนว่า หมายเลข 123 นะครับผม ส่วน Trainer Level ก็คือใส่เลเวลของเราไปนะครับผม ต่อมาก็มาที่โปเกมอนนะครับผม แล้วก็ปรับให้เส้นสีแดงเนี่ย เท่ากับ จุดของค่า CP เรา ก็คือตอนนี้โปเกมอนผมเลเวล 17.5 โอเค มันจะบอกว่าต้องการ Stardust 2002 อะไรประมาณนี้นะครับผม ในการ power up โอเค ก็คือตรงไหมก็ตรงนะครับผม ต่อมาดูค่า CP ค่า CP สูงไหม ผมก็1,000กับ 18ประมาณนี้ HP 86 โอเค เสร็จแล้วก็กด calculate นะครับผม มันก็จะบอกค่า IV มา ค่า IV ของตัว strike ผมอะ่ะ มันจะอยู่ที่ 84-91% หรือมันเต็มที่ 45 ผม มันก็จะอยู่ ประมาณที่ 38-41 บวกลบไม่เกินนี้ ก็คือ เป็น pattern IV pattern มันก็จะพลังโจมตีบวก 12 บวก 14 แล้วก็ Special Stat บวก 15 อ่ะ แล้วก็ไล่ลงมาตั้งแต่ 38 37 39 40 3 37 38 39 40 ประมาณนี้ ให้ตัว IV pattern บวกลบไม่เกินนี้นะครับผม ก็ประมาณนี้ แต่ถ้าเกิดโปเกมอนของเรามัน CP น้อย เอ้ย IV น้อยนะครับผม ก็ ย่อยเป็นลูกอมซะนะครับผม ส่วนถ้า IV คิดออกมาแล้ว IV เยอะ ก็เก็บตัวนั้นไว้นะครับผม แล้วก็ เอาไป EVO นะครับ สำหรับใครที่กลัวว่า EVO แล้วค่า IV หลุดนะครับผม ตอนนี้ ยังไม่มีอะไรยืนยันนะครับผม แต่เห็นหลายคนเขาบอกว่า ต่อให้ EVO แล้วค่า IV ไม่หลุดนะครับผม ค่า IV มันจะติดตัวโปเกมอนตั้งแต่ครั้งแรกที่เราเจอนะครับผม โอเคก็ ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับผม ตอนนี้ก็ สนุกกับการจับโปเกมอนมากๆนะครับผม ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ห้างแห่งหนึ่งในจังหวัดนครสวรรค์นะครับผมกำลังจะไปจับโปเกมอนนะ โอเคก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าครับ วันนี้ ลาก่อนครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ